สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องสีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ ทุกคนค่ะรอบนี้อยู่กับน้องสีในเกมไฮโลไทยค่ะของค่ายคิงไมดานั่นเองนะทุกคนนะรอบนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยสีขอมาที่ทุน 340 นะโอ้โหมาดูกันว่าทุน 340 นี้ มันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะโอ้โหสีก็เดี๋ยวนี้ก็ขยับลงมานิดๆหน่อยๆแล้วค่ะทุกคนค่ะเพราะว่า
2 6
ขึ้นมากไม่ได้เนาะเอ้ยงบเราน้อยค่ะทุกคนค่ะ
6
งบน้อยเราต้องใช้สอยอย่างประหยัดค่ะทุกคนค่ะมาดูว่างบ 340 นี่คือ จะไปได้ไกลไหมจะเป็นยังไง เอ้ยมาลุ้นกันค่ะทุกคนค่ะ มาเดี๋ยวนะสี20เนาะ เดี๋ยวไปที่สูงก่อนแล้วกันค่ะทุกคนค่ะ สูง 5สูง 6แล้วกันเนาะเบาๆก่อนแล้วกัน ค่อยๆไล่เย็บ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 ดูก่อนค่ะทุกคนค่ะถ้าเราไม่มั่นใจเราก็ใส่ทีละนิดค่ะทุกคนค่ะไม่ต้องรีบนะอุ้ยนั่นไงหัวมาแล้ว
1 1
เอี่ยวเอี่ยว 6ค่ะทุกคนค่ะเอ้ยได้นะ
6
ได้นะได้แบบติดลบอ่ะทุกคน งงไหมใครงงกับสีมั่งโอ้โหสีก็ยังงงกับตัวเองนะ บอกแล้วไง เล่นแบบมีสติเล่นช้าๆใจเย็นๆค่ะแต่บางครั้งเราก็คุมไม่ได้นะทุกคนนะแม้แต่สีเนี่ยสีก็ยังไม่รอดเลย ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะทุกคนค่ะรอบนี้ขอไปต่ำนะต่ำเอี่ยว2 3ค่ะทุกคนค่ะอุ้ย2มา2 3 5โอเคสวยนะทุกคนนะอุ้ยโบนัสเข้าด้วย
2 3 5
อุ้ยเจ้าแม่โบนัสคูณ10ค่ะทุกคนค่ะอุ้ยบวกมา500 500เท่าไหร่560ใช่ไหมตาก็ไม่ดีนะวันนี้ไม่ได้ใส่แว่นค่ะทุกคนค่ะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคนค่ะส่วนใครอยากลิ้มอยากลองนี่จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆหรือ @gw24 จะมีน้องแอดมินให้คำแนะนำนะคะแต่ก่อนอื่นคือมาดูสีก่อนว่าควรตำไม่ควรตำมาดูก่อนนะทุกคนนะ ดูก่อนดูเป็น guideline ค่ะทุกคนค่ะถ้าดีเราก็ตำนะทุกคนนะถ้าไม่ดีเราก็พักก่อนนะทุกคนนะช่วงนี้อุ้ย
2
2 4 5 11 ไฮโล
4 5
โอ้โห ถ้าลงเฉลี่ยต่ำอีกนิดนึงนี่ก็คือได้นะทุกคนนะโอ้มันตีกลับมาแล้วอะ มันตีกลับคืนค่ะทุกคนค่ะ ไฮโลเหรอไฮโลถ้าไฮโลนี่สีไปเนี่ยไปไหนมาไหนโอ้โหไปไหนก็ไม่ถูกเลยเอี่ยวเอี่ยวไฮโลแล้วกันค่ะทุกคนค่ะ กับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลงแบบงงๆค่ะทุกคนค่ะ เบาๆนะเบาๆแบบงง6 3 5 6โอ้ยเจ้าแม่เอ้ยเอาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ
3 5 6
โดนอีกแล้วนะโดนจำหนับเลย โอ้โหหรือยังไงเนี่ยหรือวันนี้มันจะผันผวนหรือยังไงปกติถ้าเวนี่ ไฮโลนี่มันก็ต้องเป็นต่ำนะแต่รอบนี้คือผันผวนตัดสูงค่ะทุกคนค่ะโอ้โหรอบนี้สีขอมักต่ำอีกสักรอบนึงแล้วกันทุกคน ต่ำเอี่ยว2 3เอี่ยว2 3แล้วก็6 1นะทุกคนนะอุ้ยไม่ทันอะไม่ทันอะเสียดายอุ้ยน่ะ
1
เอี่ยว3 6อุ้ยเข้าเต็มๆเลยนะถ้าเมื่อกี้นี้ถ้าวางทันนี่ก็คือเข้าเต็มเหนียวนะทุกคนนะอุ้ยโบนัสคูณ10ก็เข้านะทุกคนนะอุ้ยเสียดายอ่ะ
3 6
โอ้จบเลยนะทุกคนเอ้ยเอาเป็นว่าสีว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะทุกคนค่ะถ้าเล่นไปมากกว่านี้เดี๋ยวสีจะแย่กว่านี้นะทุกคนนะได้กำไรมา100 200ก็ยังดีค่ะทุกคนค่ะโอเคตอนนี้ก็คือบวกค่าน้ำมะนาวมาหน่อยๆนะทุกคนเนาะแล้วไว้เจอกับสีใหม่คลิปหน้าค่ะ